นะคะ วันนี้พี่อีทก็มาเยี่ยมตู้นะคะ ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะคะเป็นไงบ้างคะมีผู้ใหญ่บ้าน <laughs> สวัสดีค่ะ ดู นะคะ ขายดีเนี่ยดูสิคะเนี่ยวันนี้มันจะเปิดตู้นะคะนี่มาเปิดตู้นะคะ มาเปิดตู้ของเราตรงนี้นะคะ อันนี้บ้านของผู้ใหญ่บ้านนะคะ มาเปิดตู้วันนี้นะคะ นี่ตู้ ของเรานะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเปิดตู้นะคะ วันนี้ เนี่ย เปิดทุกวันนะคะ วันนี้จะได้เท่าไหร่นะคะตามมาดูนะคะ นี่ ไม่มีเหรียญต้องแลกเหรียญนะคะ วันนี้นะคะ ได้ทั้งหมดวันเนี้ย 1,200นะคะ 1,200ดีใจไหมคะ อีคะดีใจไหม ได้วันละ1,200นะ เนี่ยอยู่กับบ้านเฉยๆก็ได้ตังค์นะคะ ตรงนี้นะคะเนี่ยมันเป็นรายได้ของ ผู้สูงอายุนะคะ วันวันหนึ่งน่ะไม่ต้องทำอะไรกันนั่งเฉยๆก็ได้ตังค์นี่นะคะ เนี่ยนี่นะคะ ได้เงินอย่างเงี้ยค่ะได้เงินอย่างเงี้ยค่ะ 1,200ทำอะไรได้คะก่อนหน้านี้ทำอะไรหรือเปล่าคะที่ได้ตังค์อย่างเงี้ยค่ะ ทำอะไรไหมคะ
ไม่ได้ทำอะนั่งเฉยๆ
ไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วตอนนี้ มาดาวตู้มาซื้อตู้เนี่ย แล้วได้วันละ1,200ดีใจไหมคะ ดีใจเนาะได้วันละ1,200เห็นไหมเนี่ย เดินก็ไม่ค่อยไหวขาก็ไม่ค่อยดีนะคะ แต่ว่ามีรายได้ทุกวันนะคะ ชอบใจมากเลยค่ะ ก็เราก็ได้บุญไปด้วยนะคะ ที่ ผู้สูงอายุนะคะ เอาตู้กาแฟมาตั้งตรงนี้ค่ะ ตรงที่บ้านผู้ใหญ่นะคะลูกหลานเหลนโหลนนะคะ มากดกันทุกวันนะคะ แล้วคนในหมู่บ้านเนี่ยรู้ก็มากดตรงนี้ค่ะ มาทานกาแฟตรงนี้บอกว่า อร่อยถูกมาก แล้วก็ไปทานข้างนอกนะคะ ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปข้างนอกนะคะ อันนี้ไม่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ เดินมาก็ได้ค่ะ เดินมาที่บ้านผู้ใหญ่บ้านลันจวนนะคะ แล้วก็ เขาเรียกกันคุณย่าปาง คุณยายปางนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็แกก็นั่งอยู่อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ตลอดนะคะ นั่งเฝ้าตู้นะคะไม่ไปไหนเพราะว่าแกได้แค่วันละ1,200นะคะ นั่งเฝ้าตู้อย่างเงี้ยค่ะ ก็มีรายได้ทุกวันนะคะ happy มาก คนจบปริญญาตรีนะคะ ได้วันละ1,500ได้เดือนละพัน15,000ใช่ไหมแกได้วันละ1,200เนี่ยก็เท่าไหร่ล่ะ เท่ากับ30,000 กว่าบาท คิดดูสิทำอะไรได้คะ ต้องขอปรบมือให้คุณยายปางนะคะ คุณยายปางนะคะก็ขอสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ